สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map DarkDiver นะครับผมท็อปสอดแห่ง Channel จี ทู เกียนก็จะพามาทัวร์ map นี้นะครับ เนื่องจากว่ามีน้องถามเข้ามาว่าอยากให้ผมทำคลิปสอนเล่นอย่างละเอียดหน่อยโอ้โห ได้เลยครับแต่ไม่ละเอียดนะครับอ่าไปเลยเริ่มแรกนะครับ เราจะต้องกดไลค์แบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้ากลุ่มไปนะครับนี่ครับ แต่อันนี้คือผมกดเข้ากลุ่มแล้วนะครับ อยู่ในกลุ่มเรียบร้อยนะครับโค้ดของ map นี้ก็คือ DarkDivers เติม S นะครับ อ่ามาไปกันเลยครับ ทบสด loading อ่าเมื่อเราเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เราก็อยู่เยอะเราก็จะอยู่ในยานอวกาศที่ชื่อว่า Helldiver สองเอ้ยไม่ใช่ครับ Helldiver at Home โอ้ก็ไม่ใช่อีก ยานอวกาศจะเรียกว่ายังไงดี Dark Diver นะครับอ่าตอนนี้เราอยู่บนยานครับจากนั้นเราก็หันหลังกลับมานะครับ แล้วก็เดินเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นแท่น donate นะครับ ผมขอเรียกว่าแท่น donate นะครับ ข้างบนจะเป็น scoreboard นะครับ อธิบายว่าประเทศไหน ใครโนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ Thailand number one ตามมาด้วยอเมริกาอุ้ย เฮ้ย อเมริกา โอ้อเมริกาหกหมื่นใกล้มาแล้วนะครับนี่เราสามารถดูได้นะครับ นอกนั้นก็เป็นแต้มคนที่ทำ damage เยอะครับ กับคนที่ปักธงเยอะนะครับ คนที่ทำ damage เยอะก็คงเป็นเจ้าเดิมนะครับ ชื่อ บี เอ็ม พี จากออสเตรเลียนั่นเองนะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือผมนี่จะเป็นตู้สุ่มปืนนะครับ วิธีหาอาวุธก็จะหาจากตู้นี้นะครับ ตอนนี้ผมมีเอาศูนย์แต้มนะครับ ไม่ได้สุ่มให้ดูนะครับ วิธีสุ่มแต้มนะครับ เอ้ยสุ่มอาวุธนะครับ กด E แล้วก็กด Open นะครับ จะได้ อาวุธมานะครับ ถ้า อาวุธชนิดเดียวกัน ก็จะ up level ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างกระเป๋าผมตอนนี้จะแยกอาวุธเป็น เช่น ผมเขาเรียกว่าปืนเล็กยาวโอ้ยไม่ใช่นะครับ ปืนหลัก แล้วก็ปืนรองนะครับ แล้วก็ระเบิดมือนะครับ ระเบิดมือก็พวกนี้ครับ วิธีการที่เราจะเอาอาวุธมาใช้นะครับ เราก็เพียงแค่กดอย่างนี้ครับเนี่ยสลับไปมานะครับ จะอยู่เลขหนึ่งนะครับนี่แบบนี้นะครับ อ่า ส่วนอาวุธรองจะอยู่เลขสองนะครับ เลขสองครับ อาวุธรองตอนนี้มีสามชนิดนะครับ ปืน พี สิบห้า ปืน พี เก้าสิบสอง และ เอส เอ็ม เอส N Diver นะครับ อ่า นี่ครับ เห็นไหม ส่วนระดับเลเวลจะบอกทางด้านขวานะครับ บอกจำนวน damage บอกกัน เขาเรียกอะไรล่ะ <laughs> การแบบดีลง delay นะครับเนี่ย อย่างเช่นปืนนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย ปืนสั้นเนี่ยก็เลเวลสามนะครับ นี่จะประมาณนี้ แล้วก็ปืน shotgun นะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ ปืน shotgun ผมก็เลเวลเก้านะครับยังไม่เลเวลสิบอ่าเดี๋ยว shotgun ไปลองเลยครับ นี่ครับนี่คือตู้สุ่มอาวุธนะครับแล้ว free item เมื่อเรากดเข้ากลุ่มแล้วกด like map แล้วใช่ไหมครับเราก็มากด E แบบนี้ครับเอาเอาไปแล้วนะครับนี่ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับจะได้ระเบิดตัวสีเขียวมานะครับนี่ระเบิดสีเขียวตัวนี้นะครับ นี่ครับ Sigma โฟร์นะครับระเบิดนี้ผมแนะนำใครที่เพิ่งเข้าไปเล่น จะต้องพกไว้ตลอดนะครับเพราะว่ามันเป็นระเบิดที่ชุบเพื่อนแล้วก็ฮิวเลือดตัวเองครับนี่ครับ แล้วอันต่อไปนอกนั้นก็เป็นระเบิดทำลายครับนี่พวกระเบิด damage นะครับมีอันเดียว ระเบิด support เราก็มีตัวนี้ตัวเดียวนะครับตอนนี้นะครับ อ่าเรื่องระเบิดเรื่องปืนครบแล้วต่อไป วิธีเล่นนะครับ ก็ยิงตุ๊ดๆเลยนะครับคิดเอาเองครับไอ้ตุ๊ดๆเลยนี่คืออะไรครับ map นี้แนวนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับยิง เป็นแนวยิงบุคคลที่สามนะครับหรือ third person shooting นั่นเองนะครับวิธีเล่นก็คือตอนนี้จะมี map battle หรือดาวอยู่ดาวเอ้ยหรือดาวอยู่สองดวงครับดาว ดวงจันทร์เรียกว่าดาวไหม ไม่มั้ง map ดวงจันทร์นะครับนี่จะอยู่ทางด้านซ้ายมือผมนะครับตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นนะครับก็จะมี เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับนี่นั่งคุกเข่าอย่างเท่เลยให้เรากด E ก่อนนะครับ กด E ปั๊บรับ quest ปั๊บแล้วก็ลงไปเล่นนะครับเมื่อเราเล่นจบชนะก็จะ มาคุยตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะได้แต้ม point อยู่ตรงนี้ครับเมื่อได้แต้ม point ปุ๊บเราก็ไปสุ่มตู้ปืนตรงนั้นนะครับอ่า นี่นะครับแล้วดาวต่อไปนะครับหรือดาวดูนั่นเอง ผมตั้งชื่อให้เขาอีกแล้วนะครับ มันคือดาวอาราไดนะครับเหมือนเดิมครับถ้าเรายังในวันนั้นนะครับถ้าเรายังไม่ได้เล่น แล้วเราเข้ามาเล่นเราจะต้องกด รับ quest นะครับเมื่อเรารับ quest เสร็จแล้วอู้เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปแจ้งเขาหน่อยเหลือกี่นาทีโอ้โหไม่ทันละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายตรงนั้นนะเมื่อเรารับ quest เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็ลงไปต่อสู้เมื่อชนะ เสร็จเราก็จะได้แต้มมานะใช่ไหมครับจากนั้นเราก็มากดรับแต้มแล้วเราก็จะได้แต้มเพิ่มครับนี่แหละครับคือวิธีเล่น ส่วน Map Battle เดี๋ยว ก็จะคล้ายๆกันนะครับเออไม่ทันละ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะครับเอาที่ map map ที่ที่จะต้องอธิบายจริงๆนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับอ่ะไปกันเลยครับเอาคนนี้แล้วกัน ไป ไปไปกันเลยครับ map ดาวดูน เหลือสิบสองวิใช้ปืนอะไรดีผม เดี๋ยวๆปืนปืน เอานี่เลเวลสามแล้วกันปืนนี้ครับ ปืนรองครับ main หลักก็ เอาโอ้ไม่ทันแล้วปืนอะไร เอาปืนอะไรไปเนี่ยอ่ามาแล้วครับ ดาวดวงนี้จะชื่อว่าในแมปนี้เรียกว่าอาราไดนะครับ เริ่มแรกครับเมื่อเราลงมานะครับ เดี๋ยวผมมองบนท้องฟ้าก่อนอุ้ยทำไมกดไม่ทันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมาส์เมาส์ เมาส์เป็นไร เฮ้ย งานงอกแล้วผมไปเอ้ย
A few moments later.
อ่าหลังจากที่คอมผมเด้งนะครับ <laughs> ก็มาต่อนะครับเริ่มแรกเลยนะครับภารกิจของดาวอาราไดนี้นะครับก็คือยิงยิงและทำลายนะครับแล้วก็ยัดเยียดประชาธิปไตยให้ดาวนี้ครับเป็นของเราเฮ้ยไม่ใช่ละนั่นคนละแมปแล้วครับเฮ้ยคนละเกมละ เริ่มแรกนะครับเราจะต้องกำจัด หนอนน้อยตัวนี้นะครับหนอนน้อยตรงไหนวะเนี่ย นี่ครับหนอนตัวบักใหญ่ตัวนี้นะครับฆ่าให้ตายเลยครับกำจัดนะครับ quest จะอยู่ทางด้านซ้ายมือเรานะครับเห็นไหม เมื่อกำจัดเสร็จเราก็จะต้องไปยึดพื้นที่สามจุดนะครับ นี่จุดตรงนี้นะครับจะมีสามจุด เวลาเรายึดนะครับเราจะต้องกด E ถ้าเล่นบนคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ กด E แล้วเราก็จะต้องปกป้องพื้นที่ที่เรายึดด้วยนะครับแล้วให้อยู่ในอาณาเขตตรงวงกลมนะครับ เมื่อเราอยู่ในอาณาเขตตรงวงกลม หลอดสีขาวมันจะค่อยๆขึ้นนะครับ ตรงนี้ถ้าเราจะเน้นความเร็วนะครับถ้าเล่นกับเพื่อนนะให้นัดกัน อยู่รวมกันสี่คนจะเร็วมากครับจะยึดได้เร็วมากครับ แล้วเราก็ช่วยกันกำจัด เจ้าถิ่นออกไปให้หมดนะครับแก๊งแมลงนะครับ แบบนี้จะมีทีเด็ดตรงที่ แมลงลูกข่างนะครับแมลงลูกข่างเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงแมลงลูกข่าง นั่นเห็นไหมครับอยู่ทางขวามือมาแล้วมาแล้วตอนนี้ผมก็จะปาระเบิดดักนะครับกำลังเล็งอยู่ครับคำนวณโปรเจกต์ตายครับเอาปรากฏว่าโดนตัวเองครับแล้วดูดู เออโอ้โหกระเด็นออกนอกแมปเลยครับ แล้วด้วยแบบปืนผมก็กระสุนจะหมดนะครับแล้วก็เอาสไนมาด้วยนะครับผมก็ ใช้ปืนรองเป็นปืนกลเบานะครับ ปืนรองคือปืนสำรองครับปืนที่สองครับจะอยู่เลขสองนะครับนี่ครับต้องรีบกลับไปที่ฐานนะครับเพื่อช่วยเพื่อนๆนะครับ ไม่งั้นเพื่อนๆจะเลี้ยวก่อนนะครับ นี่ครับคือวิธีเล่นแบบนี้นะครับหลักการเหมือนเดิมครับยึดพื้นที่กำจัด แมลงออกให้หมดนะครับจากนั้นก็เตรียมปะทะบอสครับ คอยดูนะครับนี่ครับนี่คือยึดพื้นที่นะครับเห็นไหมนี่ มาอยู่รวมกันครับ สามคน ก็จะเร็วแล้วครับอีกคนหนึ่งไปไหนก็ไม่รู้นะครับอ๋ออยู่เห็นละเห็นเห็นหลอดเลือดแล้วอยู่กันสี่คนเห็นไหมครับนี่สี่คนขึ้นไหวไหม ดูหลอดหลอดขีดสีขาวที่เรายึดนะครับเห็นไหมขึ้นแล้ว นี่แล้วตอนนี้เพื่อนก็ใช้ระเบิด support นะครับหรือระเบิดฮิวเลือดเฮ้ยมาตอนไหนนี่ตอนนั้นแหละโอ้โหโอ้อ๋อ โอ้ตอนนี้ผมก็ปาระเบิดใส่เพื่อนด้วยนะครับโอ้โห โดนมันชนด้วย น่าจะโดนระเบิดเพื่อนนะครับนี่ครับวิธีเล่น map นี้นะครับหรือดาวอาราไดนะครับ ต่อไปนะครับก็จะสอนวิธีชุบเพื่อนนะครับโอ้โหถึงกับเสียชีวิตสองนายนะครับ เลี้ยวแล้วครับเลี้ยว คอยดูนะครับเดี๋ยวผมจะชุบให้ดูนะครับตอนนี้ก็ได้ปาระเบิด support นะครับหรือระเบิดสีเขียวนะครับตอนนี้ก็กด E นะครับกด E ไปแล้วแต่แต่ตรงที่ ระเบิดเราปักนะครับปรากฏว่ามีแมลงยิงพิษมาครับอ่าเห็นไหมครับเมื่อเราชุบใช่ไหม ชุบเสร็จเพื่อนก็ลงมานะครับให้สังเกตอยู่ข้างบนฟ้านะครับถ้าใครอยากดูเวลาเพื่อนลงมานะครับนี่ให้ดูแบบนี้นะครับ ดูเห็นไหมครับนี่โอ้ยอย่างเท่อู้ตูมนี่ครับนี่คือวิธีชุบเพื่อนนะครับเวลาที่เราเข้าไปเล่นนะครับ ระเบิดที่จำเป็นมากๆเลยคือไอ้ระเบิดสีเขียวนะครับควรจะพกกันทุกคนนะครับอ่าแล้วต่อไปนะครับเมื่อเรายึด พื้นที่เสร็จนั่นแหละครับเราก็สามารถกดเรียกบอสมาได้ครับเรียกบอสมาไฟนะครับเป็นบอสนอนน้อยนะครับ <laughs> ดู นอนน้อย ลอยแล้วเวลาต่อสู้นะครับให้อยู่กระจายกระจายกันด้วยนะครับอย่าอยู่กระจุกที่เดียวนะครับไม่งั้นมีสิทธิ์ ตายหมดได้นะครับเพราะว่าถ้าโดนพุ่งชนแบบ เต็มๆสองครั้งนะครับตายแน่นอนครับถ้าเลือดเรารีไม่ทันนะครับกะดีๆนะครับนี่ผมก็พยายามกระจายออกจากเพื่อนนะครับ แล้วก็ คำนวณระเบิดฮิวด้วยนะครับ เผื่อจะได้ใช้ฉุกเฉินนะครับ ใครที่เลือดเหลือครึ่งหนึ่งนี่ผมแนะนำให้ปาลงพื้นได้เลยครับแล้วเราก็ไปอยู่ในอาณาเขตนั่นนะให้แบบฮิวเลือดตัวเองนะครับอย่าประมาทนะเพราะว่า โดนพิษหนึ่งทีแล้วโดน combo แบบบอสพุ่งเข้ามาใส่เราหนึ่งทีคือ ตายแน่นอนครับ นี่แหละครับวิธี เล่น map ดาวนี้นะครับหรือดาวอัลไดนั่นเองครับ เป็นไงครับอย่าประมาทนะครับเพราะว่า แพ้ได้หลายรอบนะคือถ้าแบบเพื่อนไม่ช่วยกันไม่มีพลังมิตรภาพเลยหรือคนไม่ค่อยเป็นงานเลยคือแพ้แน่นอนครับ แล้วสิ่งที่สำคัญเลยนี่ครับระเบิดตัวนี้พกเข้าไปด้วยทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเล่น แมปไหนดาวไหน ระเบิดตัวนี้จำเป็นอย่างมากครับเห็นไหมครับโอ้โหนี่แล้วก็อยู่กระจายกันนะครับ เอ้ยเรียบร้อยเลยครับ mission complete ครับ นี่ครับ แล้วใครที่ทำ damage ได้มากที่สุดอยู่ตรงด้านขวาบนนะครับ คนนั้นจะได้ปักธงแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วดูนะครับ <laughs> คลิปนี้ผมตลกอ่ะ ดูอันสามคนนี้เขาน่าจะเป็นเพื่อนกันนะ ดูดูมามาบังจอครับ ดูดูดูยังยังอีกยังอีกโอ้โหบัง เมื่อลุยเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปกดเอาแต้มได้นะครับนี่ loading เรียบร้อย กลับมาที่ยานแม่นะครับ ยานแม่ แล้วผมก็จะไปกด เอาแต้มนะครับ เอาไปผิดฝั่ง อ่าฝั่งนี้ครับนี่ แต้มจะอยู่ด้านขวานะครับ คอยดูด้านขวาบนนะ กดอีเอ้ยได้มาแล้วนี่แหละครับมา แล้วคราวนี้ต่อไปจะไปลุย ดาวก็ไม่ใช่ดาวดิดวงจันทร์นะครับ Dark Moon นั่นเอง ก่อนที่ผมจะลงนะครับผมก็กดรับ quest เหมือนเดิมครับ quest ประจำวันแล้วก็ไปลุยกันครับ เซตเดิมนะครับสามคนนี้คือเพื่อนกันแน่นอน แบบนี้จะง่ายหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะแบบ หลักการง่ายเลยครับคือยิงอย่างเดียวครับ quest คือจะแบบเรียกไดโนเสาร์มาให้เรายิงครับ ง่ายๆเลยกำจัด ไดโนเสาร์เอเลี่ยนให้หมดตามที่ quest บอกนะครับ โอ้โหอันนี้คือผม ping นะครับดูเขาลงไปแล้วนะครับ ผมลงไปคนที่สี่ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับช่วงที่ผมอัดคลิปนี่คือแบบฝนตกหนักมากนะครับ เฮ้ยไม่ได้ดูชาวบ้านเขาเลยครับลงมาทีหลังมา quest ของ map นี้นะครับจะเด้งตรงกลางกับสลับทางซ้ายมือนะครับนี่เห็นไหมครับตรงกลาง Cyber Raptor นะครับฆ่า Cyber Raptor สิบห้าตัว เสร็จมันก็จะมี quest ใหม่มานะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเห็นไหมฆ่าครบสิบห้าตัวครับอ่าเด้งไปอยู่ทางซ้ายละเห็นไหมครับนี่ Cyber Raptor นะครับตอนนี้ฆ่าได้ห้าตัวแล้วครับ หลักการง่ายเลยครับยิงหัวแรงที่สุดนะครับ แก๊งเอเลี่ยนไดโนเสาร์ <laughs> ไดโนเสาร์เอเลี่ยนจะพูดสลับทำไม ยิงหัว damage จะแรงที่สุดแล้วครับให้สังเกตนะ นี่เห็นไหมผมพยายามจะเล็งหัวนะครับ นี่ครับคือวิธีเล่นของ map ดวงจันทร์นะครับ พอ quest ต่อไปนะครับเราก็จะเดินตามลูกศรครับแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาครับเห็นไหมตรงกลางหัวเราครับ กำจัดสิบห้าตัวนะครับนี่ครับตัวนี้คือ ลักษณะของเขาคือเหมือน เอเลี่ยนไดโนเสาร์ เป็นสัตว์ชนิดมีปีกครับ เห็นไหมนี่ครับแล้วเวลาเขายิงมานะครับเราอย่าอยู่กับที่นะครับเพราะว่ามันจะมีลูกไฟอยู่บนพื้นนะครับคอยเผาไหม้แล้วถ้าเราอยู่กับที่นี่เลือดเราจะลดลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็แบบลดเร็วมากครับผมเคยลองอยู่เฉยๆแล้วครับเห็นไหมขนาดโดนแค่เนี้ยดูดิ หลอดเลือดทางด้านขวาบนนะครับโอ้โห เกือบครึ่งนึงอ่ะ เมื่อ mission complete นะครับเราก็จะต้องเดินไปตามลูกศรเหมือนเดิมนะครับป่ะ แล้วก็จะต้องไปวางระเบิดที่ปากถ้ำนะครับ นี่นะครับถึงถ้ำแล้วครับ เราก็จะต้อง ไปวางจุดหรือวางระเบิดนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นการวางระเบิดหรือเป็นการวางชี้เป้าให้ยานเรายิงปืนใหญ่มาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ เมื่อวางเสร็จแล้ว ก็จะมีแก๊งไดโนเสาร์นะครับมาขัดขวางเราครับเราจะต้องกำจัดให้ครบสามสิบตัวนะครับ วิธีต่อสู้เราคือยิงหัวมันนั่นแหละครับแล้วถ้าไดโนเสาร์นี่เขา เขาจะยิงเรานะครับเขามันจะมีตัวหนึ่งที่จะยิงเราได้นะครับก็คือนี่เห็นไหมตาสีแดงเนี่ยโอ้โห ให้เราแดนหลบนะครับไม่งั้นจะกระเด็นแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยครับเมื่อยิงครบสามสิบตัวนะครับถ้ำก็จะระเบิดครับ คอยดูนะครับ ยังยังไม่ระเบิดอีกตูมเออใช่จริงๆด้วยครับยิงมาจากยานแม่ของเรานั่นเองครับยานแม่ <laughs> ปิดปากถ้ำเรียบร้อยครับจากนั้นเราก็จะต้อง เรียกบอสเข้ามาไฟกับเรานะครับ ไปกดเพื่อนเพื่อนกด เฮ้ยมาแล้วผมก็จะปาระเบิดดักก่อนนะครับ โอ้โห ตัวอย่างใหญ่นะครับวิธีเอาชนะนะครับใช้พลังมิตรภาพนะครับ <laughs> ยิงหัวนะครับให้เน้นยิงหัวแล้วก็ปาระเบิดนะครับข้อควรระวังในการปะทะบอสทีเล็กตัวนี้นะครับ เขาจะมีลูกน้องนะครับเห็นไหมตัวบินน่ะ มันจะคอย support หัวหน้านะครับโดยการแบบยิงลูกไฟมาใส่เราครับ แล้วไอ้ลูกไฟนี่เราจะอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับถ้าเราอยู่เฉย เราจะโดนเผาตายได้นะครับ damage ค่อนข้างหนักนะครับ นี่ครับ โอ้ยแล้วเหมือนเดิมครับบอสทีเล็กเขาจะมี skill พ่นไฟแล้วก็ดวงตาสีแดงปล่อยเลเซอร์ใส่เรานะครับเห็นไหมครับนี่หูยอย่าอยู่เฉยๆนะครับตายได้นะครับ <laughs> เห็นไหมหลบครับหลบหลบนี่เลเซอร์หลบโอ้ย ทฤษฎียี่สิบนะครับการกระทำศูนย์ครับสำหรับผมกดไม่ทันครับตอนที่อัดคลิปนี่คือแหลกครับโอ้โหวันนี้น้องบอกว่าอ้างอ้างจริงครับ แล้วพอเลือดบอสใกล้ตายนะครับเลือดบอสเหลือน้อยอ่ะประมาณ สามส่วนสี่มั้งไม่ใช่สามส่วนสี่ดิ สามส่วนสี่แหละนะประมาณนั้นครับบอสจะ speed เก้านะครับต้องระวังตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมเขาจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ อู้ เฮ้ อุ้ย เห็นไหมครับ skill ไฟเรียบร้อย mission complete เป็นการที่เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เพราะผู้เล่นสามคนครับ นี่แล้วเขาก็ทำ damage ได้เยอะที่สุดนะครับใคร damage เยอะเอ้าแล้วผมหายไปไหน เฮ้ยเดี๋ยววิ่งมาก่อนวิ่งโอ้โหวิ่งไปไหนวะนะโอ้โหตัวค้างอยู่นั่นนะครับ น่าจะแหลกนะครับ <laughs> ตกใจนึกว่าตัวเองหายไปไหน เป็นไงครับนี่แหละครับคือวิธีเล่น map Dark Diver ในฉบับลุยสองดาวนะครับดาว ดูน และก็ดาว Dark Moon นะครับไอ้ดาวดูนน่ะไม่ได้ชื่อดาวดูนครับผมตั้งชื่อให้นะครับ <laughs> กดรับ mission มาเรียบร้อยครับได้แต้มมาเรียบร้อยต่อไปผมก็ จะไปสุ่มอาวุธให้ดูนะครับคอยดูนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับวิธีสุ่มอาวุธนะครับแบบนี้ครับไปที่ตู้ปืนแล้วเราก็กด Open นะครับ แล้วเมื่อเราสุ่มเสร็จเราก็กดโค้ดปิดไปนะครับแล้วก็สุ่มใหม่ครับ ไม่ต้องกลัวว่าปืนหายไปไหนนะครับหรืออาวุธหายไปไหนมันไปรวมที่เราเปิดได้มาแล้วนะครับ แล้วก็จะ up level ให้เราครับแบบนี้ครับ Sigma Rain เลเวลสองแล้ว ปืน sniper นะครับ เอ็ม อาร์ หนึ่ง เลเวลห้าแล้ว ต่อไปก็ตัวไหนอีก พี สิบห้า เลเวลสองนี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการหาปืนหายังไงหาแบบนี้ครับอัปเกรดเลเวลปืนยังไงก็อัพแบบนี้แหละครับ นี่แหละครับถือว่า ละเอียดพอสมควรแล้วนะครับมันไม่มีอะไรมากครับแบบนี้เล่นง่ายๆครับมั้งนะครับแต่การต่อสู้ค่อนข้างที่จะต้องพึ่งพลังมิตรภาพพอสมควรนะครับไม่งั้น ผ่านยากยากนะครับ <laughs> ยากจริง คนเดียวขี้แตกนะครับ ขี้แตกจริง ยึดดาวไม่ได้นะครับ นี่แหละครับคือวิธีเล่นแบบละเอียดฉบับท็อปซอสนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ